ก็สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้พามาดูบรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้อง มะลิหนึ่งศูนย์ห้ากำลังถอดห่วงพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้องคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง คลิปนี้มา อัปเดตข่าวสารข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องไอ้ ฝนฟ้าอากาศพายุพี่น้อง ก็คือว่าเนาะคือ ตอนนี้นี่ ไอ้ภาคอีสานของเฮาอ่ะหรือว่าประเทศไทยเราเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ยังไม่ใช่ฤดูหนาวนะพี่น้องเออยังไม่ท่านนี่ยังไม่ใช่ฤดูหนาวเพราะฉะนั้นนี่ ในเมื่อมันยังไม่ใช่ฤดูหนาวเนี่ย ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในฤดูฝนอยู่พี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ มันก็ใกล้เข้ามาแล้วเออเพราะว่ากรมอุตุเพิ่นบอกว่าปีนี้นี่ ในประเทศไทยนี่จะเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงไอ้ ปลายเดือนตุลาก็คือปลายเดือนนี้แหละพี่น้อง เออแล้วก็บวกกับปลายเดือนตุลาเนี่ย คือมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านพี่น้องเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างฤดูฝนต่อเข้ากับฤดูหนาว ปกติแล้วนี่ ทุกๆปีเนาะ คือมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะไม่ว่าจะดูฤดูหนาวเออไปหาฤดูร้อนเออหรือว่าฤดูร้อนไปหาฤดูฝนเออหรือว่าฤดูฝนไปหาฤดูหนาวแบบนี้ คือมันจะเกิดการปะทะของลมพี่น้องเออลมมันจะเปลี่ยนทิศทางอะไรว่าง่ายเออแล้วมันก็ ลมมันก็คืออากาศ อากาศมันก็คือออกซิเจน ออกซิเจนมันก็คือน้ำนี่แหละพี่น้องที่ระเหิดระเหยขึ้นไปบนอากาศเพราะฉะนั้นนี่มันก็เกิดการเบียดเสียดกันมันสิเฮ็ดให้เป็นฝนแล้วอีกอย่างนี่ ผมดูในแอปนะพี่น้อง ประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่พายุสิเข้าประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ เออพายุจะเข้าประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ ชาวนาเราเนี่ยก็ เตรียมตัวพี่น้องระมัดระวังไว้เรื่องนาข้าวเออมันสิผลผลิตมันสิเสียหายนี่แหละเออเฮาก็ ต้องมาเตรียมตัวเตรียมใจไว้เออสำหรับข้าว ของใครที่ ไม่มีน้ำก็ ประมาณ เกือบเกือบปลายเดือนนี้แหละประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่ฝนมันสิเข้ามาก็พอมีน้ำไปมันบอกก็พอใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าสำหรับ พื้นที่ไหนหรือว่านาใครที่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็เตรียมตัวระมัดระวังพี่น้องเรื่อง ข้าวล้มพี่น้องเรื่องข้าวล้มยังบ่ทันได้หมดเด้อพี่น้องเด้อเรื่องฝนฟ้านี่ฝนฟ้าคะนองฟ้าแลบฟ้าผ่านี่ยังบ่ทันได้หมด เออ ต้องรอประมาณสิ้นเดือนเกือบเกือบสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้องเออรอเบิ่งอีกเทื่อนึงเออว่าเพราะว่ามันจะมีพายุหมุนเขตร้อนเข้ามาพี่น้องเออแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาเป็นพายุหมุนหรือเปล่าเอออาจจะเป็นแค่พายุ depression หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเออเพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้มันเป็นลานิญญาว่าซั่นเออมันเป็นลาลานิญญา จุดๆหรือเปล่าลานิญญา กระจุกวะเนาะเออเอลนิโยกระจายแม่นบ่เออแล้งแล้งกระจายท่วมกระจุกวะ เออก็เดี๋ยวรอดูพี่น้องเดี๋ยวรอดูเออสำหรับไอ้ แปลงนาไหนหรือว่าข้าวใคร เออที่คิดว่า มันจะล้มกะ สิขังน้ำบ่หรือว่าสิปล่อยน้ำกะพี่น้องก็พิจารณาดูพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเออแต่ผมบอกเลยว่า น้ำเนี่ย มันมีทั้งข้อดีข้อเสียพี่น้องเออมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเออข้อดีก็ยังไงก็คือถ้าสมมุติว่า เรายังไม่ปล่อยน้ำออกเนี่ย น้ำนี่มันจะเป็นตัวช่วยพี่น้องตัวช่วย พยุงพี่น้องช่วยพยุงต้นข้าวเออไม่ให้มันโคลงเคลงหรือไม่ให้มันล้มง่ายเอออันนี้คือประโยชน์นะ แต่โทษเนี่ยสำหรับโทษที่เราขังน้ำไว้เยอะในช่วงที่ข้าวถอดรวงช่วงเนี้ย ถ้าเราขังไว้เยอะเนี่ยถ้าข้าวล้มนะเออถ้าข้าวล้มนะ ข้าวเนี่ยมันจะแช่น้ำใบมันจะจมน้ำมันทำให้ข้าวหรือว่าใบข้าวนี่มันเน่าพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ การที่เราจะปล่อยน้ำหรือเราจะขังน้ำ ต้องดูพี่น้องต้องดูว่าเราต้องการอะไรเออถ้าเราคิดว่าจะขังน้ำเพื่อพยุงต้นข้าวเออข้าวเราไม่ล้มเนี่ยเอออันนั้นขังได้ แต่ถ้า ขังไว้แล้วนี่ น้ำท่วมข้าวเน่าข้าวล้มนี่อันนั้นก็ไม่สมควรขังควรจะปล่อยพี่น้องเออควรจะปล่อยน้ำเออ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลเล่าสู่กันฟังว่า สิ้นเดือนนี้พี่น้องเกือบเกือบสิ้นเดือน จะมีฝนตกจะมีพายุเข้ามาอีกหนึ่งลูกพี่น้องอีกหนึ่งลูกเออส่วนความแน่นอนก็เดี๋ยวรอดูอีกทีพี่น้องเออช่วงนี้ชาวนาเฮาก็อย่าเพิ่งชะล่าใจพี่น้องอย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งดีใจเออสำหรับข้าวกขสิบห้าเออที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวกะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้พี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เออมันอาจจะมาตอนที่เราเกี่ยวข้าวกขสิบห้าก็เป็นไปได้ประมาณประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดพี่น้องเออสามวันเออวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองเนาะเออยี่สิบสองก็เหลืออีกประมาณ สี่ห้ามื้อเออเดี๋ยวถ่าเบิ่งพี่น้องใครที่คิดจะเกี่ยวข้าวในช่วง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็เดี๋ยวถ่าเบิ่งพี่น้องชะลอชะลอเผื่อใจไว้หน่อยเออเผื่อใจไว้แน่เออวางแผนล่วงหน้าไว้แน่เออเพราะว่าถ้าฝนมันเข้ามานี่ คือถ้าฝนตกแล้วถ้าเรา ไม่ได้เกี่ยวนี่มันก็ไม่มีปัญหาพี่น้อง แต่ถ้าฝนมันตกแล้วเราเกี่ยวข้าวแล้วเราไปตากนี่ห้วยแบบนั้นน่ะเสียหายพี่น้องเออเสียหายข้าวอาจจะเน่าเออกินกับบ่แซ่บพี่น้องเออเอาไปขายกับข้าวหักข้าวมุ่นอีกมันถูกกดราคาพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้เอามาเตือนกันพี่น้องคลิปนี้มาเตือนกันเออว่าพายุจะเข้าอีกประเทศไทยอีกหนึ่งลูกพี่น้อง ส่วนจะแรงหรือไม่แรงเออหรือว่าจะเฉียดซ้ายหรือเฉียดขวาก็เดี๋ยวรอดูพี่น้องให้ใกล้วันมันอีกทีหนึ่งเออโอเคพี่น้อง คลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายเล่าสู่กันฟัง ซ้ำนี่แหละ